โอเคครับนบขอบคุณในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวมาเจอนบต่อในพบนบยังไงก่อนไปนั่นก็ขอเป็น paper ก่อนนะครับก็มีสรุปสองตัววันนี้ paper ออกเป็น NSL ตัวแรกก็จะมาอัปเดตกันนะครับมี Opportunity Day นะครับก็ภาพรวมเนี่ยเรามองไตรมาสสามนะครับว่ากำไรของเขาเนี่ยน่าจะยังเติบโตได้ดีอยู่นะครับก็กำไรที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านอันนี้ก็จะเติบโต เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เลยนะครับ Q on Q ก็อาจจะทรงๆหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็น new base ไปแล้วนะครับแล้วก็หลักๆก็มาจากยอดขายที่คาดว่ายังเติบโตอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นสัก หนึ่งจุดสี่ พันล้านนี่ก็ถือว่าเป็นเป็น new level ของเขาเลยนะครับก็มันจะเป็นตัวในช่วงประมาณต้นไตรมาสสามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทาร์ตไข่นะครับซึ่งขายดีขึ้นเยอะดีตอนนี้ก็แซงแซนด์วิชไปแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็มีมาการองด้วยก็ยังเป็นหลักๆก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ยังทำได้ดีอยู่นะครับ Margin ก็ดีขึ้นนะครับเป็น ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ปีที่แล้วก็อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ก็จะเห็นว่าปีนี้เนี่ยเขาเริ่มมาแตะเลขสองกันก็ทำให้ภาพรวมๆของ NSL เนี่ยเรายังใช้คำว่าเรามีความมั่นใจกับบริษัทมากขึ้นนะครับเรื่องของก่อนหน้านี้ก็จะการลงทุนอะไรต่างๆก็จะมีประเด็นที่คนกังวลเรื่องขาดทุนเรื่องอะไรก็ภาพรวมๆตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของร่วมทุนที่ว่าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะขาดทุนประมาณสัก quarter ละ สี่ถึงห้า ล้านบาทตอนนี้ก็มีการเรียกว่า ขายตัว บริษัทออกไปแล้วที่ร่วมทุนนะครับก็ทำให้ขาดทุนเนี่ยลดเหลือแค่ประมาณสักล้านหนึ่งนะครับในส่วนที่เหลือก็ทำให้ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นประเด็น overhang ที่ลดลงไปนะครับ จะมีการเพิ่มกำลังการผลิตอีกประมาณล้านกว่าชิ้นนะครับซึ่งก็ล้านกว่าชิ้นต่อวันนะครับอันนี้ก็หลักๆก็จะเพิ่มแซนด์วิชเนี่ยอาจจะเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยภาพรวมๆก็ถือว่า NSL เนี่ยมีการเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็ยังมองคาดการเติบโตของยอดขายประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าภาพรวมๆดีก็ตอนนี้เรายังแนะนำซื้อนะครับแล้วก็เชื่อว่าที่เขามีการ restructure บางอย่างแล้วก็รวมถึง margin ที่มันดีขึ้นแล้วก็การเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยจะทำให้บริษัทเติบโตได้ต่อในปีสองปีนี้ไปก็ยังแนะนำซื้อ target สามสิบแปดจุดห้า นะครับ อีก paper หนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Hotel นะครับ Hotel นี่ก็ ใช้คำว่าเรามาสรุปให้ดูกันนะครับว่าภาพรวมๆของกลุ่มโรงแรมเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ ถ้าที่วงไว้ให้เนี่ยอันแรกก็จะเป็นตัว core profit เนี่ยถ้าทั้ง sector เลยต้องยอมรับว่าก็ น้อยกว่าที่เราคาดการไว้ประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมๆทั้ง sector แต่อย่างไรก็ตามถ้ามองเป็นลักษณะของตัว เปอร์เซ็นต์ที่ที่มันเติบโตเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้ต้องบอกว่า หลักๆตัวโรงแรมเนี่ยก็คือในส่วนของโรงแรมเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแต่มันก็จะมีพวก extra item ต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนต่างประเทศหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีประเด็นตรงนี้เข้ามาด้วยทำให้ ตรงกำไรสุทธิเนี่ย ออกมาเนี่ยบวกนะครับก็มากกว่าที่คาดการไว้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องบอกว่าภาพรวมๆเนี่ยถือว่าโรงแรมเติบโตจริงแต่อาจจะเติบโตในส่วนที่น้อยกว่าที่เราเคยคาดการไว้นะครับภาพรวมๆตอนนี้เรายังชอบที่เป็น top pick ของ sector จะเป็น เอ ดับเบิลยู ซี แล้วก็เอราวัณนะครับส่วนตัวเลขก็อาจจะดูจากกราฟตรงนี้ได้นะครับอีกจุดหนึ่งที่อาจจะอยากพูดถึงก็คือเรื่องของ RevPAR ก็คือค่าตัวค่าห้องนะครับค่าห้องโรงแรมเนี่ยตอนนี้นี่โดยเฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ประมาณสักบวก สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับตัวปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับเพราะว่าช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยมันก็ลดลงไปเรียกว่าอยู่ประมาณสัก ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองของปี สองพันสิบเก้า อันนี้การฟื้นตัวหลังจากโควิด จบไปเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนั้นเนี่ยในส่วนของโรงแรมก็เลยเป็นประเด็นที่ไม่ได้เป็นกังวลนะครับเพราะว่าเรื่องของค่าห้องที่ค่อนข้าง ขึ้นมาได้โอเคเกินเหนือ สองพันสิบเก้า ไปแล้วบวกกับ ตัว occupancy ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆก็ชดเชยกันไปก็ทำให้ส่วนของโรงแรมเนี่ยเป็นตัวที่ growth ส่วนที่เป็น food นะครับซึ่งเราเคยพูดไปแล้วว่า กลุ่มนี้ก็จะมีหลายตัวอย่าง Mint อย่าง Centel ที่มีตัวอาหารอยู่ด้วยค่อนข้างเยอะเนี่ยอันนี้ก็ยังถือว่า มันก็มีการเติบโตนะครับมันก็ไม่ถึงขนาดติดลบแต่ว่า same store sales growth ของกลุ่มอาหารเนี่ยมันอยู่แค่ single digit นะครับเติบโตนิดเดียวก็ก็เลยเป็นประเด็นที่อาจจะดึงดึง performance ของกลุ่มโรงแรมลงนิดหน่อยนะครับแล้วก็สองเครือนี้ก็เป็นลักษณะของการพยายามจะทยอยปิดสาขาที่ไม่กำไรเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่อาจจะทำให้ตัว margin ต่างๆดีขึ้นในอนาคตอันนี้ก็ต้องรอดูพัฒนาการต่อไปอีกเรื่องก็คือตัวนักท่องเที่ยวปัจจุบันก็เท่าที่อย่างที่เห็นในรูปนะครับทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเห็นว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยเทียบกับปี สองพันสิบเก้า นะครับก็เติบโตมาได้ใกล้เคียงกับ ตามเป้าหมายละถ้าปีนี้ได้ประมาณ สามสิบ สามสิบหก ล้านขึ้นไปก็เกือบๆเป็นประมาณสัก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของปี สองพันสิบเก้า ก็เป็นไปตามแผนเป็นไปตาม forecast ทุกอย่างนะครับแล้วปีหน้าจะเป็นปีที่เหนือปี สองพันสิบเก้า ไปนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ว่าโรงแรมภาพรวมๆก็ยังเชื่อว่ายังดูดีนะครับแล้วก็อาจจะเติบโตตัว core profit อาจจะน้อยกว่าที่เราคาดไปนิดนึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าภาพรวมๆในครึ่งปีหลังซึ่งจะเป็น High Season เนี่ยก็น่าจะ turn กลับมาได้นะครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราก็ยังชอบกลุ่มนี้ยังเป็น Overweight แล้วก็ตัวที่ Top Pick ก็จะเป็นเอราวัณกับ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ โอเค